เราใช้คำว่าความชอบธรรมในการปกป้องตนเองเป็นสิทธิ์ความชอบธรรมในการปกป้องตัวเองจากการถูกรุกราน
ใช่
ถูกต้อง
ไอ้คำคำนี้มันเหมือนเส้นเส้นหนึ่ง เราจะใช้มันไปได้อีกสักเท่าไหร่โดยที่เราจะไม่ได้เราจะไม่ได้ถูกนานาชาติมาลุมถล่มเราว่าคุณพูดแต่คำนี้แต่คุณไม่ได้หยุดยิงสักที
ต้องใช้ตลอดกาล ต้องพูดเพราะว่ามันยังลุกรานอยู่ไง
อืม อืม
แล้วต้องพูดทุกครั้งนะต้องแผ่นเสียงตกร่องเลย
ค่ะ ค่ะ
ความชอบเรามีเหตุปัจจัยนี้อย่างเดียวนะ
ค่ะ
อืม
ที่จะยืนอยู่ได้และไปซัดนะพี่ถึงบอกกระทรวงต่างประเทศจะกล่าวอะไรเรื่องอะไรเถอะ
อืม
พอโผล่มาย้ำอยู่เนี่ยแผ่นเสียงตกร่อง
อืม
กัมพูชาลุกรานผมป้องกันกองทัพก็เหมือนกัน
ค่ะ อืม
ที่ผมไปถล่มเนี่ยไอ้คาสิโนเนี่ยเพราะคุณลุกรานและผมก็ใช้การป้องกันตนแบบล่วงหน้าปฏิบัติการแบบเป็นสัดส่วนต่อเป้าหมายทางทหารแผ่นเสียงตกร่องอยู่เงี้ยแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเฮ้ยเรามีประจักษ์พยานรูปเลิกการข่าวกรองนะตรวจสอบมาพิสูจน์ทราบว่าอ่า
ค่ะ อืม อืม ทุกอย่างเป็นข้อเท็จจริง
เอ โอ ที ชุดสังเกตการอาเซียนนี่ไง
ค่ะ
ก็เหมือนนั่นแหละไอ้ทุ่นระเบิดอะทำไมที่จะไปขอตรวจทุ่นระเบิดเฮ้ยสิบสามสนามเฮ้ยไทยไปตรวจห้าทุ่นก่อนเอ้ยห้าสนามอีกแปดจะพึ่งเพราะอะไรปะขวัญ
อืม
ค่ะ
เพราะเข้าไปมันเจอไงไอ้แปด
อืมอืม
สนาม มันไอ้เพราะไอ้ฝั่งนู้นมันยังไม่ไปเก็บ
อืม
ครับ
ลองเราเข้าไปก็เจอมันก็เลยบอกห้าห้าเลยเพราะมันมาเก็บละมันเก็บละ
อืมค่ะ อืม
มันก็ทำให้เราเข้าไปอย่างเงี้ยมันเป็นทริคมันเป็นเจ้าเล่ห์ของเขาอันนี้เหมือนกันพี่ยืนยันเราต้องพูดอันนี้ตลอดเพราะอันตัวนี้จะทำให้เรายืนอยู่ได้ถ้าเราไม่พูดนะแล้วไม่มีประจักษ์พยานเพียงพอนะเราเรียบร้อยเลยเนี่ย